สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอาการหนึ่งนะ เจอบ่อยมากใน CX5 ยิ่งเป็นโฉม KE ตอนนี้ก็คืออายุการใช้งานมันเยอะแล้วนะครับ มันก็คือว่าช่วงล่างมีเสียงดังนะครับ แล้วก็ที่จะเห็นประจำก็คือบูชปีกนกขาดเดี๋ยวบางคนไม่เคยเห็นว่าเวลาบูชปีกนกขาดเนี่ยครับมันเป็นยังไงนะครับ มันขาดยังไง ที่เห็นอยู่นะครับ มันก็คือตัวบูชปีกนกปีกนกก็จะมีบูชปีกนกใหญ่นะครับลูกหมากปีกนกบูชปีกนกเล็ก อย่าง CX5 เนี่ยที่ชอบขาดก็คือจะเป็นบูชปีกนกใหญ่นะครับ ถ้าเกิดขาดขนาดนี้นะครับ1 2 3 4 4มุมอย่างเงี้ยเสียงดังแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวลูกหมากจะสังเกตนะครับนี่ เห็นไหม มันขาดนะครับ CX5 เนี่ยถ้าวิ่งเกินแสนส่วนใหญ่อาการนี้เจอทุกคนนะครับ ก็คือบูชปีกนกขาด แต่ถ้าเกิดว่า เรา service ก็มี2ทางครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนทั้งปีก อย่างนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเฉพาะบูชก็ได้ครับ จริงๆเนี่ยบูชมันอัดได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร อะไรนอกมีเยอะแยะนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งปีก ถ้าขาดยังไงเสียงไม่ดังก็คือ ถ้าเกิดมันเริ่มแตกอย่างประมาณเนี้ย เริ่มแตกประมาณเนี้ยนะครับอย่างอันเนี้ยเริ่มแตกพอขับได้นะแต่ถ้าเกิดมันขาดแบบเนี้ยนะครับ ขาดอย่างเงี้ยสี่มุมอย่างเงี้ยเนี่ยขาดอย่างเงี้ยสี่มุม ถ้าขาดขนาดเนี้ยนะครับ ขับยังไงก็ดังครับ แล้วก็เวลารถยุบนะครับ หรือขับเจอเนินแรงๆเนี่ยรถมันจะเสียอาการด้วยเพราะว่าตัวมุมล้อมันจะเพี้ยน อันนี้ก็เป็นรถลูกค้านะครับ CX5 KE เดี๋ยวคันนี้มาตัดระบบ DPF ด้วย นะครับเปลี่ยนท่อแทน cat จูน remap ใหม่นะครับ CX5 KE เพราะว่าคันนี้มีปัญหา cat ตันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวแก้ไขให้เรียบร้อย ไม่น่ามีปัญหาครับ ส่วนบูชปีกนกก็เดี๋ยวเราก็จะแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าจะเอาอยัางไง แต่อันนี้ผมเจอพอดีก็เลยถ่ายให้ดูว่าบางคนไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยมันขาดยังไงขาดแบบไหนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฉีกเลยเห็นไหม ครับก็ซ่อม service ได้นะครับ วันนี้ที่อู่ก็มีหลายคันนะครับ มี Mazda 3 BL มา service ช่วงล่างชุดใหญ่เลย มีชุดโช้คแท่นเครื่อง นะครับโช้คแท่นเครื่องชุดใหญ่โช้คเบ้าโช้คยางรองสปริง โอฮอนช่วงล่างทั้งคัน นี่นะครับ ก็มีนู่นก็มี service เครื่อง ครับ remap นะครับหลายอย่างเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมหลายอาการ นี่ข้างหน้าก็มีอีกหลายคันเลย ก็ใครที่จะเข้ามา service นะครับ ก็แนะนำนัดเข้ามานิดนึงติดต่อทางไลน์ร้านนะครับ เป็นไลน์ add เช็คคิวก่อนเข้ามาจะได้ทำเลยไม่ต้องรอนานนะฮะ